สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่จิตสตอรี่สิแกงเห็ดฟางเด้อค่ะแกงเห็ดฟางใส่ใบผักไส่เนาะค่ะ สูตรบ้านๆเฮ็ดกินง่ายๆเฮ็ดกินเองค่ะ เบิ่งวิธีเฮ็ดได้เลยเด้อค่ะ ปรุงเครื่อง ใส่เกลือจ้า น้ำปลาจ้า ปลาแดก น้ำปลาร้า ชูรสค่ะ เครื่องปรุงตามใจชอบด้วยจ้ะ ใส่ตะไคร้ ไข่เก็บอยู่ต้นหอมหอมค่ะ ใหม่ๆไข่สดๆ ใส่ลูกโดดนำค่ะ พริกสด อันนี้พริกแห้งจ้ะ สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับ ล้างครก น้ำนัวอยู่ก้นครก รอให้หม้อเดือดเราก็สิเอาเห็ดลงเนาะจ้ะ แกงเห็ดใส่ใบผักไส่หรือใบมะระเนาะค่ะ เป็นยาเด้ใบมะระ ลดไขมันเคลดคอเลสเตอรอลในเลือดเด้อค่ะ ผู้ใดกินใบผักไส่หรือกินหน่วยหมากผักไส่มะระขี้นกนี่กินได้มันจะดีต่อสุขภาพของเราด้วยค่ะ เห็ดเราก็ปาดเรียบร้อยแล้ว ปาดผ่าแล้วจะเอาใส่หม้อได้จ้าบัดนี้ ผักไส่หรือใบมะระ นี่ก็ล้างสะอาดซี่หาน้ำมาด้วยค่ะ เราก็มีเคล็ดลับในการล้างผัก ใส่เกลือ ใส่เกลือ เครื่องซ้อนแกงแล้วก็น้ำส้มสายชู เครื่องซ้อนแกงคือกันค่ะแช่ล้างผักหลายน้ำแล้วเราก็มาแช่สิบนาทีหรือสิบห้านาทีนะคะ พอแล้วค่ะ ลิใบมะระเรียบร้อยแล้วเราก็สิมาลงหม้อเนาะค่ะให้หม้อเดือดก่อน เดือดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ก็ตักฟองออกเนาะค่ะ ตักฟองออก แล้วเราก็สิใส่ใบมะระเนาะค่ะ ใบมะระหรือใบผักไส่เนาะค่ะ ใส่เบิดเลยค่ะ เดี๋ยวมันก็ยุบลงเนาะค่ะ เดี๋ยวผักมันก็ยุบลง ยุบเลยแล้วก็สลบสลบ จะแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง ทำอาหารกินเองมันแซ่บเด้ มักไผมักมันเนาะ ใส่ใบผักแมงลักหรือใบผักอีตู่เด้อค่ะบัดนี้ สิมาซีมเด้อจ้าบัดทีนี้พี่น้องซีมเด้อบัดขาดหยัง เพิ่มเกลือ แล้วแล้วเด้อค่ะแกงเห็ดแซ่บๆค่ะ แกงเห็ดสูตรบ้านๆ แกงเห็ด แกงเห็ดฟางใส่ใบมะระหรือใบมะระ ใบผักไส่เนาะค่ะพี่น้อง แซ่บแล้วค่ะพี่น้องแซ่บแล้ว